มาเลยพี่น้องเด้อสวัสดีนะครับทุกคน อะไรนี่พ่อพา เอฟ ซี ไปเที่ยวหลายที่เลยนะไปทุกที่ครับแต่ว่าที่นี้ไม่มาไม่ได้ มองนี้บ่มาบ่ได้ครับพี่น้องเป็นหมองที่ที่ต้องมาเลยครับเพราะว่า อย่างที่บอกว่า เวลาผมผมผมเป็นคนทำงานเนาะทำงานวันหนึ่งหลายที่ไปหลาย location มากแต่ก็ไม่ลืมที่จะมาหานะครับผมป่าเมืองทองของเฮานะครับพี่น้องอาจารย์หน้าของเฮาไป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  สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ <laughs> มาอีกแล้ว
โหเจอกันอีกแล้ว
อาจารย์รีบไปนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้าไปละ
อาจารย์คิ้วไหลแห้งพี่น้องแห้งไหนดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์คิ้วไหลแห้งมือนี้ ผมบอกว่าอย่าเพิ่งไปนะรอก่อน ไม่ได้นะอีกห้าทีจะไปแล้วอาจารย์โว้ยบ่ได้เด้อสันดอกข่อยหัวตะมาตันทำงานสิเพื่อนนี้จากข่อยบ่ได้เด้อสันดอกพี่น้อง เป็นไงบ้างอาจารย์สบายดีป่ะครับ
จวดจวด สบายดีครับแต่ไม่มีเวลาแม้กระทั่งตัดผมเลยตอนนี้
มารอบนี้เขาเป็นเป็นลุยขึ้นกว่าเก่า
ปุยลุย
เออดูเซอร์เซอร์เพราะอาจารย์ช่วงนี้ทำงานหนัก
ทำงานหนัก
ใช่ไหม
เดินทางตลอดแล้วก็
พอๆกัน
คิวเยอะ
พอๆกับลูกศิษย์เป็นยังไงก็อย่างนั้น
อืมแต่ว่าอาจารย์เป็นแต่ว่าบ้านเราดีก็ดูดีขึ้น
เห็นว่าจะมาบอกอะไรความในใจอะไรมีความในใจอะไรอยากจะบอกอาจารย์ช่วงนี้
โอ้ย มีเยอะอยู่เดี๋ยวขอพูดกันว่าเราก็บอกก่อนพี่น้อง
อ่ะแสดงว่าใครใครที่ดูไลฟ์สดนี้คือจะได้ฟังความในใจของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พร้อมกันเหรอ
เห็นทุกคนบอก ใช่ฟังความในใจหมดเลยวันนี้
มีความในใจอะไรยังไงอยากจะบอกครูบาอาจารย์
ไม่ก็อย่างที่บอกว่ามารอบก่อนก็มาเป็นลูกศิษย์อาจารย์เต็มที่เต็มตัวแล้วอันนี้มือนี่มากบริษัทพี่น้องผ่านมากเพราะว่าตอนเย็นจะไปงานที่สมุทรสาเอ้ยไม่ใช่สิอยุธยา อะไรนะอะไรนะบางอะไรนะ ตลาดนัดบางปะอินก็เลยว่าเอ๊ะหรือว่าเราต้องไปดีกว่าวันนี้ก็เลยกิ้งก้างด่วนเลยแล้ววันนี้ก็ไป เซ็นความปังมาไปรับงานใหญ่มาก็เอ๊ะต้องกลับมาอีกแล้ว
นั่นไง
เพราะว่าทุกครั้งทุกครั้งมาก็ต้องของานใหญ่ออกไปเพราะอะไรงานเราต้องกลับมาแหม
อืม อันนี้เป็นแบบอย่างที่ดีนะเพราะว่าบางคนเวลาได้งานใหญ่แล้วหาย <laughs> อันนี้พูดเลยแต่ผู้ใหญ่เนี่ยคือพอเวลาได้งานใหญ่เขามามูต่อ
ว่า มู
มาเติมต่อมาเสริมต่ออันนี้เป็น่แบบอย่างที่ดีให้สำหรับผู้ติดตามเลย
มามูตลอดใช ใช่คือมูมูก็ต้องมูต่อเนื่องมูก็ต้องมูเขาเรียกว่าสิ่งที่เราขอสิ่งที่เรา พูดไปแล้วเราลั่นวาจาไปแล้วเราก็ต้องทำตามที่เรานี้ด้วยไม่งั้นมันก็ไม่เขาเรียกมัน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 จะ
อืม
มันจะได้ไม่หมานเดี๋ยวมันไม่
ใช่มันสิหมาน คืออันไหนที่เขาบอกแล้วเขาต้องเฮ็ดอะไรคือจะเขาบอกไหมครับ
ครับ
สิ่งไหนที่เราพูดออกไปแล้วเราต้องทำได้ตามที่เราพูด
อืมแล้วก็ประสบความสำเร็จ
ใช
เพิ่งเซ็นสัญญารับเงินสดสด
่
ตอนนี้ตอนนี้
ร้อนๆก่อนมา
ตอนนี้ดังกว่าดาราแล้วตอนนี้
ไม่หรอกโอ้ยสิบด่าล้าหยัง
เออ ดัง
หาตัวยากกว่าแล้วตอนนี้
ไม่อาจารย์นี่ข่อยจะว่าข่อยงานหลายบออาจารย์เล่าอย่างงานอะไรผมเราก็บริตัด อาจารย์น้ำผมไม่ได้ตัดเลย
แล้ว
เออที่อีกทีนึงจะอยู่เป็นป่าแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปทำพิธีผู้ใหญ่แล้ววันรุ่งขึ้นก็บินไปที่ลาว
เดี๋ยวต้องไปทำพิธีพระแม่ธรณี
แล้วความปังวันนี้มาเสริมครั้งเนี้ยจะไม่ธรรมดาตรงที่
อะไรอีก
ยูกำลังน่าจะปังมากในลาว ขนลุกเลยนะเนี่ยเดี๋ยวให้อาจารย์บอกอีก
ใช่ไหม
ให้ไปติดทั่วเลย ทั่วเวียงจันทร์เลย
เออ เฮ้ย
จริงเหรออาจารย์
ขนลุกนะ
อาจารย์จะมาไปทัวร์เดอร์
จริง
ตื่นเต้นด้วยนี่
เดี๋ยวถ่ายรูปมาให้ดูแต่ว่าขอถ่ายรูปหล่อๆ
จริง เออเดี๋ยวคารู้เราหรอใครไปเวียงจันทร์เดี๋ยวได้เจอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ไม่เดี๋ยว
ทั่วสปปลาว
เห็นอาจารย์บอกว่าจะพาเดี๋ยวจะพา ไปเวียงจันทร์นะไปลาวนะแต่ไม่รู้จะไปทำอะไรแต่ไม่รู้ตัวเห็นแต่ว่าอาจารย์จะพาไปแต่ได้ยินคร่าวๆจะพาไปแต่ไม่รู้ไปแบบไหนไม่รู้นะ ไม่รู้เขาจะพาทำอะไรแต่เออไปไปครับอาจารย์ผมไปผมไปไปอย่างเดียวไหม
เออ
เออไปไปอย่างเดียวตอนนี้ไปหมดทุกนี่ทุกงาน
ไปทุกที่ครับที่เรียก
เออทุกที่ที่เรียก
วันนี้เมื่อวานอยู่ศรีสะเกษวันนี้อยู่กรุงเทพวันนี้อยู่กรุงเทพพรุ่งนี้อยู่โคราชอะไรแบบนี้
อ่ะ เออ
เหมือนมีเครื่องบินส่วนตัวนะ
ใช่ทุกวันนี้นะเก็บแต้มนอนครับอาจารย์ตั้งแต่กลับมาจากอาจารย์เนี่ยจะอาจารย์เฮ็ดอีหยังให้เราไปมาลง
อืม ลงพลักหน้าทอง
ลงพลัก กลับไปแล้วโอ้โห
ลงพลัง
<laughs> เรียกหาเวลานอน
อ่ะเรียกหาเวลานอน
อืม
แล้วก็คือเหมือนผู้ใหญ่ตอนนี้ก็ได้รับของดีจากทางสำนักเยอะมากรอบที่เรามาลงพลักหน้าทองก็มีเอฟ
ใช่ ใช่ครับ
ซีผู้ใหญ่มาลง
ใช่ครับ
แล้วผู้ใหญ่ก็บอกว่าเงินเข้ามาเยอะอยากจะเก็บเงินอยู่อยากประสบความสำเร็จ
แมนก็คือ
ได้ของดีไปเป็นยังไง
ด้วยดีมากคือแต่ละอย่างที่เอาไปนี่ หนึ่งมันต้องใช้เวลาสองมันต้องใช้ความเกิดจาก
ครับ
ความศรัทธา
ตัวความศรัทธาใช้ใช้เวลา
แต้มบุญใช้แต้มบุญ
เวลาเนี่ยคือหนึ่งเขาต้องตั้งใจทำมาหากินด้วยเขาต้องแต่มีความตั้งใจด้วยไม่ใช่เอาไปแล้วเป็นตีลังกานอนใช่ไหมเหมือนที่อาจารย์บอกไอ้มอสเธอเอาไปต้องไปตั้งใจทำมาหากินแล้วก็ต้องมีความศรัทธาในสิ่งที่เธอเอาไปอะไรแบบนี้ใช่ไหมผมก็ทำตามที่บอก
เออ ใช่ แล้วก็ประสบความสำเร็จ
ก็อย่างที่เห็น
แต่เขาไม่หยุดมานะอันนี้คือสิ่งคือสิ่งที่ผมชื่นชอบคือ
ไม่หยุดมา เพิ่งมาล่าสุดตอนไหนอ่ะ
โอ้
เดือนที่แล้วป่ะ
ใช่หรอเหมือนเดือนนี้นะใช่ไหม
ตอนนี้มาต่อเนื่องแล้วนะอาจารย์ ภายในเดือนนี้ก็เพิ่งมาต้นเดือน
ต้นเดือน ต้นเดือนนี้
ต้นเดือนมาปลายเดือนมาต้นเดือนมาปลายเดือนมาดังนั้นทุกคนไม่ต้องสงสัยทำไมผู้ใหญ่งานเยอะไลฟ์บ่อย
อืม
เจอบ่อย
เอะอะเซ็นสัญญาเจอบ่อยเพราะเขามูสุด ทำมากได้มาก
ทำนอนแต่น้อย
เขาเป็นคนดีด้วยแล้วเขาก็รักษาสัจจะ
เออแล้วเขาเป็นคนดีด้วย รักษาสัจจะ
เขาเรียกว่าเทวดาชอบคนที่รักษาสัจจะ
ตื่นเต้นเนี่ยอะไรเนี่ยจะเขาลุ้นว่าอะไรจะเป็นดาวอะไร
เออเออ เอฟ ซี เอฟซีมี
เอฟ ซีลาวเยอะนะ
เอฟซี ลาวหรือเปล่าใครเป็น เอฟ ซี สปปลาวเดี๋ยวรอเจอผู้ใหญ่เร็วๆนี้
มีแต่คนบอกว่ามี ใช่เป็น เอฟ ซี ผู้ใหญ่จากลาว
อืม
ชอบนิสัยคือผมผมน่ะก็อย่างที่บอกว่าขันเท้ายุงยากปันไดขันเท้าพานมันอยู่ไกลคือหมายว่าไม่ใช่ว่าเราอยู่เชียงใหม่เราต้องรีบมานะอันนี้คือเราอยู่รู้แล้วว่าเราอยู่กรุงเทพเนี่ยถ้าถ้าเรามีงานอยู่กรุงเทพยังไงเราก็ต้องมาอยู่แล้วบ่มาบ่ได้
เดี๋ยวทีนี้แหละไปลาว เอฟ ซี ลาวแต่ไม่ยอมให้กลับไทยทำไงนะ
ก็ต้องไปหา หาเมียอยู่เนาะ
เฮ้ยยังไง
หาหาเมียแล้วเหรอ จะเอาเมีย
พอ
เออ
ทุกราชอาณาจักรเหรอ
พอเล่นซื้อพอเล่นซื้อ
ซื้อว่าเล่นซื้อซื้อ
พูดเล่นเฉยๆ
มันยังเฉยๆ
เวลาเนาะ
สาวลาวตื่นเต้นแล้วนะนะ
ตื่นเต้นใช่ไหม
ตื่นเต้นเดี๋ยวได้รอเจอน้องบิ๊กนะ
เดี๋ยวพี่น้องซอปอเล่าเจอกันเร็วๆนี้เดี๋ยวพี่น้องเด้อนะครับผมเดี๋ยวอาจารย์จะบินไปเบื้องก่อน
บินไปเบื้อง
อาจารย์
บินไปท่าน
อันนี้
ก่อนบินไปพรุ่งนี้
เราก่อน
กลัวใจว่าจะเร็วๆนี้เพราะอาจารย์เพิ่งให้ของดีที่ที่ต้องบอกเลยว่ามันมีความสำคัญเรื่องความรักแต่จริงๆอ่ะเจตนาที่ตอนนั้นที่ให้บิ๊กไปเพราะอยากจะเสริมการงานการเงินแล้วก็เก็บเงินให้อยู่
การงาน
ครับ
วันนี้ใส่มาอวดอาจารย์เลย
คือด้ายแดง
เฮ้
ด้ายแดงเรียกทรัพย์
ย
ได้แรงสื่อรักใช่ไหม
ไม่รู้ว่าสื่อหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้สื่อทรัพย์ผมชอบสื่อทรัพย์ผมไม่เน้นผมไม่ได้มองเรื่องความรักช่วงนี้ผมมองเรื่องทรัพย์
แล้วสื่อทรัพย์จริงไม่เห็นผลจริงไหมเรื่องทรัพย์
เพราะ เพราะว่าช่วงเนี้ยอย่างที่บอกหลายๆอย่างกัน หนึ่งปัญหาก็มีทุกๆวันเนาะดามองข่าวมีทุกวันอยู่แล้วไม่ต้องห่วงไม่ได้จ้างนักข่าวไม่ได้จ้างตามตลาดเลยข่าวก็ทำของเขาแต่ละวันแค่เหลือไป
ครับ
ขึ้นนาทีบางวันก็มีเป็นซีนนั่นซีนนี่ก็เขาทำกันเองอ่ะ
ทำอะไรเนี่ย
วันนี้ ก็ความรักไม่ได้มอง
อืม
ผมอาจจะมีคนอื่นอาจจะมองนะอาจจะขอเรื่องความรักนึงแต่ว่าผมน่ะมองเรื่องการทำงานเรื่องการปังเรื่องความหมานเรื่องเงินเรื่องทองไง
อืม
พี่อะไร
เรารักงานรักเงินรักทรัพย์สิน
รักงานรักเงินเพราะว่าถ้าวันหนึ่งเราป่วยเราเจ็บมาสุขภาพสำคัญนะแต่
เออ
แต่ว่าความปังก็มีผลต่อ
ต่อต่อการทำงานต่อดวงของเรา
ต่อการทำงานใช่ครับคือมันทุกอย่างมันต้อง balance
แล้ววันนี้จังหวะดีเห็นเห็นผู้ใหญ่บอกว่าอยากจะแบบได้มีได้เงินที่เป็นแบบถุงเงินถุงทองให้กับลูกน้องที่มาวันนี้ลูกน้องมาทั่วสำนักเลยนะก็เลยแบบอ่ะงั้นเดี๋ยววันนี้อาจจะต้องให้อาจารย์ได้ทำพิธีเพิ่มจริงๆเนี่ย
ครับ
เสกก่อน
จะบอกว่าด้ายแดงเนี่ยตอนเนี้ยทุกคนที่ได้เนี่ยจะเห็นเนสกาแฟศรีนครเบิ้ลปทุมราชอาร์มชุติมาคือจะเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏินะ
ครับ
ที่ได้รวมถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
อันนี้ผมอยู่ในเซ็ตก้นก้นกุฏิไหมนี่
ก้นกุฏิ
ห้ามแยกออกนะ
ห้ามนะอาจารย์
แยกออกไม่ได้เลยเน้นวีใช่ไหม
เออเนสกาแฟเห็นไหมถ้าหลายคนติดตามเฟซเนสกาแฟเนี่ยเขาได้ลงไปแล้วแล้วตอนนี้เนสก็
อันนี้เตะก่อนแล้วไม่
มีความรักดีๆมีการงานดีๆตอนนี้
ใครนะใคร
คุณเนสกาแฟ
มีอะไรนะ
การงานระหว่างอาจารย์เสกมาให้ดู
พุทธมหาราภา
สำหรับใครที่
แต่ว่าเราต้องเราต้องนี้ไหม
พุทธมหาสมโพพุทธายวิราชโยวิราชโกยังวิราชสีวิราชสัง ที่วิราช ที่ยอมมาพุทธศาสนาผมพุทธโยวิราชโกยังพุทธโย เปิดบุญเปิดบารมีเปิดวาสนาเปิดเงินทรัพย์ไหลอามีเปิดมีครูบาอาจารย์ทั้งหลายลงมาประสิทธิ สาธุ นะถือไป
ปลุกเสกและได้รับการเจิมเลย
อ่ะ คิดก่อนอ่ะ นี่
อืมสดๆเลย
เห็นไหมสดๆร้อนๆแล้วก็
สดๆร้อนๆกำลัง
แล้วก็เดี๋ยวให้อาจารย์ฉีดเพิ่มกับอันนี้เลยเป็น
อ่า
อันนี้คืออะไรครับอาจารย์
อันนี้จะเป็นที่ที่เราจะเห็น